โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark กันอีกแล้วนะครับผมก็ นี่ครับก็ คือ ผมนะครับคือผมเล่นนะครับ ก็เล่นในโหมดง่ายนะครับ ที่ให้เก็บ 3 ชิ้นนะครับ <laughs> นะครับผมก็ คือ เล่นแบบไม่ดูอะไรเลยนะครับ คือเล่นแบบไม่ดู ว่าด่านเนี่ยมันผ่านยังไง คือผมอยากจะบอกว่ายากมากเลยนะครับ ซึ่งแบบโอ้โหแบบ ผมเล่นตาหนึ่งแบบ10กว่าตาได้แบบโอ้โหมีบางด่านที่ผมแบบหัวแบบร้อนเลยนะครับผมก็ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรมั่งนะครับ ก็ 30 ด่านแรกนี่ครับ ได้ potion นะครับ ไม่ใช่ potion ดิ <laughs> นี่ potion 5 อันนะครับ ลูกบาศก์นะครับ แล้วก็ ฉายานะครับ ผมก็เดี๋ยวไปดูฉายากันนะครับ ผู้พิชิตนะครับก็ <laughs> โอ้โห ร้อนเลยครับผมนะครับผมก็เดี๋ยวก่อน ก็มีผมอาจจะไม่ได้ลง Cookie Run นานนะครับ ก็เนื่องจากมีเปิดเรียนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยอาจจะไม่ลงนะครับ ก็ 4 วันเนี่ยหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลงนะครับ ฉายาอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับ ก็ มันมาแล้วครับไม่ใช่ <laughs> ก็คือ 4 วันเนี่ยมันหยุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีเลิกได้ลงคลิปนะครับ ก็จะมาอัดนะครับ ส่วนคลิปต่อไปที่ผมจะวางที่ผมจะลงนะครับ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับไอเนี่ยครับไอโหมดอันเนี้ยครับไอหอคอยขึ้นน้ำแข็งเนี่ยครับ แต่มันจะไม่ใช่โหมดสอนเล่นนะครับ แต่จะเป็นโหมดที่แบบเป็นคนเล่นที่แบบไม่รู้อะไรเลยนะครับ ก็คือแบบ ไม่รู้อะไรเลยจริงๆครับแบบคือแบบที่ผมไปเล่นคือผมไม่ดูเลยนะครับ ตั้งแต่ด่านที่ 2 ถึงด่านที่8เอ้ยด่านที่ 2 ถึงด่านที่ 9 นะครับ แต่ด่านที่ 10 นะครับ ด่านที่ 10 คือผมด่านที่ 10 คือผมไม่ไหวครับ ผมหัวร้อนจริงๆนะครับด่านที่ 10 <laughs> ผมหัวร้อนจริงๆ คือชิ้นสุดท้ายผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมไปดูมามันให้เก็บเยลลี่แล้วก็เหรียญทองนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับ ก็เลยแบบไปดูมาก็เลยจะไม่ลงด่านที่ 10 นะครับ ส่วนด่านแรกที่ไม่ลงก็เพราะว่าผมเล่นไปแล้วนะครับ ก็เลยจะไม่ลงนะครับ ก็เลยลงเป็นด่านที่ 2 ถึงด่านที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นยังไงรอติดตามชมกันเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็มาอัปเดตครับ เดี๋ยวผมขออีกเรื่องนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คนที่กดไม่ใช่คนขอขอบคุณนะครับ คนที่กดติดตามนะครับ และคนที่ให้กำลังใจนะครับ ก็ผม คิดไว้แล้วครับว่าผมจะไม่เลิกทำ Cookie Run แน่นอนครับ จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็ ไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ